แม่จะเอาเฌอแตมแม่จะเอาอ่ะ สวยๆนะรักทั้งนั้นเลยตรงเนี้ยขอแม่กดนะ
แม่ค่ะ แม่อย่าเอาแต่ใจตัวเองสิคะ มันเป็นกล่องสุ่มเดี๋ยวแม่ก็จะไม่ชอบตัวที่แม่ได้เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ
โอ้ยแต่ดูดิอันนี้ก็น่ารักอันนั้นก็น่ารักอันนั้นแม่ก็อยากได้นะนะนะขอแม่กดหน่อยเถอะนะ
โหแม่แต่มันแพงมากเลยนะคะ
น่านะแม่กดครั้งสุดท้ายแล้วครั้งหน้าแม่ไม่กดแล้วจริงๆ
ครั้งก่อนแม่ก็พูดอย่างเงี้ย ครั้งนี้แม่ก็จะเอาอีกแล้ว แม่อย่าเอาแต่ใจตัวเองอย่างนี้สิคะ
โหเฌอแตมแต่มาดูตรงนี้สิมาดูเนี่ยน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอะบ้านเราก็ยังไม่มีตัวนี้ตัวนี้ก็ไม่มีตัวนี้ก็ไม่มีโอ้ยน่ารักกางร่มใสๆด้วยอะเฌอแตมตัวนี้แม่อยากได้ตัวนี้ตัวนี้น่ารักมากเลยอะโอ้ยมีหูยาวเหมือนกระต่ายบ้านเราก็มีกระต่ายเราเอาตัวนี้ดีกว่าอุ้ยนี่ก็น่ารักเนี่ย Little Twin Star อุ้ยตรงนี้ซาริโอทั้งนั้นเลยเฌอแตม
แม่ห้ามอกห้ามใจหน่อยนะคะแม่
ไม่ได้ไม่ได้ดูตัวนี้สิแมวแบ๊วแบ๊วแต่กล้ามอย่างโตอย่างเงี้ยน่ารักแปลกดีด้วยอ่ะอุ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เฌอแตมตัวนี้เขาฮิตมากเลยเนี่ยน้องหน้ามุยตุยเนี่ยดูสิโอ้ยน่ารักอ่ะเพื่อนแม่มีกันหมดทุกตัวแล้วจะให้แม่ไม่มีได้ยังไงอ่ะดูขวดซอสสองตัวนี้สิน่ารักเนี่ยถ้าได้ไปนะแม่จะไปอวดเพื่อนน้องมุยตุยข้างล่างนี่ก็น่ารักตัวใหญ่ๆ detail ก็ดีเฌอแตมให้แม่เขานะ
ไม่ได้ค่ะแม่ไปกันเถอะค่ะไปกันเถอะค่ะ
ไม่แม่ไม่ไปแม่ไม่ไปแม่จะเอาแม่จะเอาโอ๊ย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 
มานี่เลยแม่มานี่เลยแม่ อยู่กับเฌอแตมแม่อย่าดื้อสิคะ
อุ๊ยคิสุน่าเฌอแตมสวนสนุกคิสุน่าแม่ไม่เคยเล่นเลยขอแม่เล่นหน่อยได้ไหม
ไม่ แต่แม่ค่ะแม่โตแล้วนะคะ
ก็ใช่สิแม่โตแล้วแม่ไม่เคยเล่นเลยเนี่ยไหนๆเจอแล้วแม่ขอเล่นหน่อยนะ ขอแม่ดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างเนี่ย โหตู้เลยเนี่ยอยากเล่นจังเลยเฌอแตมดูในนี้ดิมีแต่ของน่ารักน่ารักอ่ะมีตังค์เปล่าขอตังค์แม่ก่อนหน่อยแล้ว
โหแม่ขาของเล่นเด็กๆแม่ยังจะเล่นอยู่เหรอคะ ถ้าแม่อยากได้เดี๋ยวจะมาหาให้ก็ได้ค่ะลองเลี้ยงดูเดี๋ยวก็เจอนี่ไง นี่ไง อ่ะ สองอัน นี่ไงคะได้แล้วเห็นไหม แม่เอาไปเลยค่ะจะได้หายงอแงสักที
โอ้โหน่ารักจังเลยอุ๊ยแล้วนั่นตู้อะไรตู้อะไรไปดูดีกว่า
แม่จะไปไหน
เฌอแตมตู้คีตุ๊กตาตู้นี้น่ารักมากเลยอะอุ้ยดูดิพวงกุญแจน่ารักสุดๆเลยเฌอแตม
แม่คะแม่ก็เคยขี้ไปหลายหนแล้วไม่ได้สักที หมดตังค์ไปเท่าไหร่แม่จำไม่ได้เหรอคะ
โอ้ยจำไม่ได้หรอกดูตู้นี้สิตู้นี้นี่อันนี้น่ารักมากเลยอะแม่อยากมีพวงกุญแจอย่างนี้ใส่กุญแจบ้านเราอะเฌอแตม ขอตังค์หยอดหน่อยสิ
ไม่ได้ค่ะแม่มันเปลืองรู้ไหม ไปเถอะค่ะไปเถอะค่ะ
ยังไม่ไปแม่จะไปดูนู้น
โหแม่ดื้อชะมัดเลย
โอ้โหสวนสนุกใหญ่มากเลยเฌอแตมไม่อยากเล่นนะ
แต่เขาไม่ให้แม่เล่นแล้วค่ะแม่โตแล้ว
เฌอแตมก็ทำเป็นอยากเล่นสิเดี๋ยวแม่เขาไปดูแลเฌอแตมแล้วแม่ได้เขาไปเล่นไง
ไม่เอาฉันก็โตแล้วของแบบนี้ฉันไม่เล่นหรอกค่ะไปกันไปกัน
โอ้ย โหยเฌอแตมมาใจร้ายแม่ขออะไรก็ไม่ให้ไม่ให้
แม่ก็เอาแต่ใจจะเอานู่นจะเอาเนี่ยก็งอแงอยู่นั่นแหละ
เออลูกตี
อันนี้ค่ะแม่มะเขือเทศที่ตำป้อน
ไม่เอาไม่เอาเฌอแตมแม่ไม่กินแม่ไม่กินผักแม่จะกินน้ำอัดลม
แม่นี่กินแต่น้ำอัดลมแม่ก็จะอ้วนเดี๋ยวแม่ก็จะเป็นปลาหวาน
โอ้ยเฌอแตมมันเป็นความสุขของแม่เฌอแตมอย่าห้ามแม่ได้ไหม
แม่ก็กินอันนี้ก่อนที่แม่จะได้ความสุขของแม่สิคะ
ไม่เอาแม่ไม่อยากกินผักว้ายแม่ไม่อยากกินผัก
แต่ผักมันมีประโยชน์นะคะแม่แม่กินผักหน่อยสิคะ เห็นไหมแม่ผักร่วงไปเลยอะ
ก็ผักเขาก็ไม่อยากให้แม่กินเหมือนกันนั่นแหละ
แม่นี่เอาแต่ใจชะมัดเลยนี่กินแตงกวาหน่อย
เฌอแตม กินไปซะกินไป
แตงกวาที่นี่
เฌอแตมกินผักไปเยอะนั่นแหละเฌอแตมได้แข็งแรงแข็งแรงนะไม่ต้องห่วงแม่หรอก
โหแม่แล้วก็มีแม่อยู่คนเดียวนะคะไม่ห่วงแม่เธอจะห่วงใครเหรอคะ
โหลูกรักอ่ะแม่กินผักก็ได้หนึ่งคำอ่ะโอ้ยใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ไป
โหแม่กินแค่นั้นนะอย่าเรียกว่ากินเลยค่ะ
ยังไงแม่ก็กินแหละตามสัญญาแม่กินน้ำอารมณ์แม่ต่อดีกว่า ชื่นใจชื่นใจ อุ้ยเฌอแตมดูกระเป๋าเยอะแยะไปหมดเลยถูกๆทั้งนั้นเลยเฌอแตมขอแม่ซื้อหน่อยได้ไหมอะกระเป๋าที่บ้าน20กว่าใบแม่ใช้หมดแล้วว่ะ
แม่ค่ะแม่เจอกระเป๋าแล้วแม่จะซื้อไปทุกที่ไม่ได้นะคะไปเชียงใหม่แม่ก็ซื้อกระเป๋าชาวเขาไปทะเลก็ซื้อกระเป๋าสานไปวัดก็ยังจะซื้อย่ามแล้วเจอกระเป๋าตรงเนี้ยแม่ก็ยังจะซื้ออีกมันเยอะเกินไปแล้วนะคะแม่ชีวิตหนึ่งแม่จะซื้อกระเป๋าไว้กี่ใบอะคะ
โหเฌอแตมแต่ดูนี่ดิสวยๆถูกๆนะเลยเนี่ยใครจะไปอดใจไหวผู้หญิงกับกระเป๋าอะเป็นของคู่กันรู้ไหม
ก็แม่คิดอย่างนี้แม่ก็เสียตังค์ซื้อกระเป๋าทุกทีอะค่ะ
อันน่าน่าน่าขออีกสักใบเถอะนะใบนี้แปลงร่างได้ด้วยดูสิพอรูดซิปแล้วกลายเป็นใบเล็กขึ้นมาได้อีกเนี่ย
ไม่ได้ค่ะแม่แม่อย่าเอาแต่ใจสิคะ เก็บตังค์ไว้ให้ฉันเอาเรียนหนังสือดีกว่า
โอ้ยเฌอแตมเฌอแตมไม่ต้องเรียนหนังสือก็ได้นะแม่จะเอากระเป๋า
ฮะแม่ค่ะแม่เห็นกระเป๋าสำคัญกว่าการเรียนของเฌอแตมเหรอคะ
แม่ขอโทษแม่ขอโทษการเรียนเฌอแตมสำคัญกว่ากระเป๋าก็ได้ ใจหลายชะมัด โหยเฌอแตมอะไอ้นู่นก็ไม่ให้แม่ซื้อไอ้นี่ก็ไม่ให้แม่เอาใจร้ายใจดำชะมัดเลยแม่เลี้ยงเฌอแตมมาตั้งแต่เด็กๆนะแม่ไม่เคยขัดใจเฌอแตมเลยอะ
โหแม่ค่ะแม่อย่าพูดอย่างนั้นสิคะอ่ะไหนๆวันนี้แม่เป็นเด็กดีจะตามใจแม่หนึ่งอย่างก็แหละ
รอตามใจแม่เหรออะไรล่ะอะไรล่ะ
มาค่ะตามฉันมาเลยค่ะ อันนี้ค่ะฉันให้แม่กดอันนี้ได้หนึ่งอันเพราะเฌอแตมเองก็อยากได้เหมือนกัน
เฌอแตมไม่อยากได้เหรอโอ้ยดีๆงั้นเรามากดกันเฌอแตมแม่วันนี้น่ารักเห็นเปล่า
แต่มีเลือด
ไม่เห็นเป็นไรเลย
น่ากลัว
น่ารักทุกตัวเลยด้วยเฌอแตม
น่ากลัว
นี่เมื่อกี้แม่เห็นอันนี้ อันนี้เชื่อแม่นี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 ่ตัวนี้
ไม่เอา
นี่นางมุยตุ้ยอย่างเงี้ยกำลังดัง
ไม่เอา ดูสิดูของเฌอแตมก่อน
เฮ้ย เฌอแตมนี่เฌอแตมตามใจแม่หรือแม่ตามใจเฌอแตมกันแน่เนี่ยฮะตัวนี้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  นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้คือแบบเชื่อแม่โอเค
แม่ ดูตัวนี้สิเห็นจะน่ารักเลยเอา
ตึงนี่ตัวนี้นี่น่ารักอันนี้ก็ตุ๊กตาเจ็บน่ารักตัวนี้แม่ขอร้องตัวนี้เอาตัวนี้เฌอแตม
ดูตัวนี้สิน่ารักไหม
น่าเกลียดจะตายเฌอแตมอ่ะ
แม่ ตัวนี้น่ารักจะตายเนี่ย
ไม่ ตัวนี้อ่ะโอเค
ไม่ยังไม่ชอบ
นี่น่ารักตัวนี้น่ารัก
ไม่เอา ดูดีๆ
นี่ อุ้ย convenience เป็น convenience store อันนี้เป็นป๊อปคอร์นไงแล้วมีขวดซอสตัวนี้สวยไหมเฌอแตมเบอร์109อ่ะ นี่ไงตัวนี้ไงที่เฌอแตมอยากได้นี่ไง203กับ204ใช่ไหมแม่ตัดสินใจแล้วแม่เอาตัวนี้เฌอแตมอย่าแย่งแม่สิเอาตัวนี้นี่แหละอ่ะเฌอแตมจ่ายตังค์ให้แม่หน่อยเร็ว
ได้เลยค่ะและแม่อย่าดื้ออีกนะคะ
อยู่ไหนอยู่ไหนของเราอยู่ไหนเฌอแตมอยู่ไหน เฮ้ยนั่นไงมาแล้วมาแล้วเฌอแตมก้มมาผีให้แม่หน่อยเร็ว
น่ารักจังเลยอ่ะ
แกะเลยแกะเลยตัวอะไรตัวอะไร แม่จะได้ตัวอะไรแม่จะได้ตัวอะไร
แม่เปิดฝั่งนี้
ว้าว เฮ้ย
ฉันขอให้ไม่ใช่ตัวนั้นฉันขอให้ไม่ใช่ตัวนั้น
ตัวอะไรตัวอะไร
ฉันขอให้ไม่ใช่ตัวนั้น
ปอมปอมแม่ได้ปอมปอมน่ารักจังเลย
น่ารัก แป๊บนึง อ๋อมันมีอีกข้างหนึ่งเหรอ ฉันไม่เห็น เรียบร้อยแล้วที่หลังแม่ก็อย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะกลับบ้านกัน
เฌอแตมของแม่ไม่ใช่เหรอนะของแม่ไม่ใช่เหรอ
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ